ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกริษฐาช่วยเกื้อ ตัวแทนจากโรงเรียนเชียงรายวิทยาคม ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องคุณธรรมแล้ว ในจังหวัดเรานี้มีให้เห็น ให้สัมผัส ทั่วทุกพื้นที่ ดังเช่นโครงการต้นแบบคนดีศรีเชียงราย ที่ได้มอบรางวัลเกียรติคุณ ให้กับบุคคลที่มีความเพียบพร้อมในด้านคุณธรรม เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา รากฐานของชีวิตคือคุณธรรม ซึ่งเป็นค่านิยมที่ควรส่งเสริมให้ชาวเชียงรายประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เชียงรายเป็นเมืองที่น่าอยู่ คุณธรรมตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2525 หมายถึง สภาพคุณงามความดี ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เสริมสร้างจิตใจให้ดีงาม ประณีตและประเสริฐ ซึ่งคุณธรรมที่ควรปลูกฝังให้กับเยาวชนและประชาชนทุกคน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ คุณธรรมพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ ประกอบด้วย ประการแรก ขยัน คือผู้ที่มีความตั้งใจ เพียรพยายาม ทำหน้าที่การงานด้วยความอดทน ความขยันต้องปฏิบัติควบคู่กับการใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา ประการที่สอง ประหยัด คือผู้ที่รู้จักเก็บออม ใช้ทรัพย์สิน สิ่งของ แต่พอควร พอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือย ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ประการที่สาม ซื่อสัตย์ คือผู้ที่ประพฤติตรง ไม่เอนเอียง มีความจริงใจ ปลอดจากความรู้สึกอคติหรือลำเอียง ประการที่สี่ มีวินัย คือผู้ที่ยึดมั่นในระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ และข้อปฏิบัติ ซึ่งมีทั้งวินัยในตนเอง และวินัยต่อสังคม ตัวอย่างเช่น การกักตัวของบุคคลกลุ่มเสี่ยง เพื่อเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในปัจจุบัน ประการที่ 5 สุภาพ คือผู้ที่เรียบร้อย มีกิริยามารยาทที่ดีงาม มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ประการที่ 6 สะอาด คือผู้ที่ปราศจากความมัวหมอง ทั้งกาย ใจ และสภาพแวดล้อม ฝึกฝนจิตใจให้ขุ่นมัว มีความแจ่มใสอยู่เสมอ ประการที่ 7 สามัคคี คือผู้ที่มีความกลมเกลียวกัน ปรองดองกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน มีเหตุผล ยอมรับความแตกต่าง หลากหลายทางความคิด และประการสุดท้าย มีน้ำใจ คือผู้ที่มีความจริงใจ เห็นอกเห็นใจคุณค่าในเพื่อนมนุษย์ มีความเอื้ออาทร เอาใจใส่ผู้อื่น และช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน นอกเหนือจากนี้ยังมีคุณธรรมที่ปรากฏให้เห็นชัดเจน นั่นคือ คุณธรรม 4 ประการ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย ประกอบไปด้วย ประการที่ 1 การรักษาความสัตย์ ความจริงใจต่อตนเอง ประการที่ 2 การรู้จักข่มใจ ฝึกฝนตนเองให้ประพฤติปฏิบัติในความสัตย์ความดี ประการที่ 3 การอดทน อดกลั้น อดออม และประการที่ 4 การรู้จักละวางความชั่ว ความทุจริต และรู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ หากชาวเชียงรายทุกคนดำรงตนด้วยความรัก ความสามัคคี และความดี ดิฉันเชื่อว่าจังหวัดเชียงรายจะเป็นเมืองที่มีแต่ความสุข ความสงบ เพราะคุณธรรมนำใจเชียงรายเป็นสุข คนดี ศรีเชียงราย ล้วนหลากหลาย วัฒนธรรม เศรษฐกิจ พอเพียงนำ ชูคุณธรรม เมืองเชียงราย